ล้ม สวยพี่ตุ้ยเล่นนะผมช่วยพี่ได้นะพี่
เล่นไปเล่นไปเล่นไป อย่าแยกกันดิโอเคอย่าแยกกันล้มอีกล้มอีก
รายงานต่อรายงานต่ออยู่ไหนรายงาน
มา
พี่ดาววิ่งมานี่เลยวิ่งมาหน้าผมเนี่ยเอาอีโบเนี่ย
พี่กัดให้พี่กัด
เฮ้ยกันไอ้นี่หน่อยนะกันตัวล้มไว้หน่อยกันตัวล้มไว้หน่อย ไอ้ตัวล้มมันจะขับไปขึ้นรถพี่
กูหนีบคุณปู่ขาวอยู่กูหนีบคุณปู่ขาวอยู่มายิง
สวยสวยสวย
ขาวเนี่ยกูหนีบอยู่เห็นปะกูหนีบ
ไหน
โดนหนีบอยู่สีขาวโดนหนีบอยู่ล้มได้ล้มได้
ยิงดิ
ได้ได้
ยิงแล้วพี่ยิงแล้วพี่ลงไปซ้ำเลยลงไปซ้ำเลยลงไปซ้ำเลย
กูซ้ำเอง
ลงซ้ำเลยพี่สันลงซ้ำเลยลงรถอ่ะ
ยิงอีก
เดี๋ยวยิงให้
ยิงอีกทียิงอีกที
แป๊บเดี๋ยวยิงให้มันไม่ลงรถอ่ะ
เดี๋ยวผมบอกคันนี้
มันไม่ลงอ่ะพี่ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วพี่
ยิงหน่อยเหนือนะ
ยิงแล้วพี่สันยิงแล้ว
ยิงแล้วได้ยิงแล้วได้ยิงแล้วได้ยิงแล้ว
สวยสวยพี่ด้าสวยอุ้มไว้อุ้มไว้พี่สันไม่ไหวบอกสวยพี่สันอุ้มไว้พี่สันอุ้มไว้พี่สันอุ้มไว้
กูยิงอยู่ในคุกกูยิงอยู่ในคุก
สวยสวยสวยไปขึ้นรถโทษโทษพี่สัน
โดนเลยนะโดน
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยพี่ได้หน่อย
สวยสวยสวย
ช่วยพี่ได้หน่อยเขาจะอุ้มไป
ยิง
โดนบัมโดนบัมเฮ้ยพี่สองพี่สองเป็นตัวชุบวันนี้เป็นตัวชุบวันนี้
เอาวงออกแล้วเพื่อนนะ
สวยสวยสวย
เฮ้ยมาชุบเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยไอ้ด้า
เฮ้ยมันเอาด้าไปมันเอาพี่ด้าไป
ไอ้ด้าโดนช่วย
ตาม
ตามอยู่
แป๊บ
ขึ้นไปหา
เดี๋ยวผมช่วยตรงไหนเฮ้ยเงียบเลยอยู่ไหนอยู่ไหน
เอาดิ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 
หน้าเมือง
ไอเต้ไปเลยป่ะ
หน้าเมือง
ไอเต้ไปเลยใช่ป่ะ
ได้อยู่หน้าเมือง
กูอยู่ในคุก
โอเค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 หน้าเหมืองใช่ป่ะเดี๋ยวพี่ไปหน้าเหมืองพี่ไป
ล้มล้มล้มเลยไปเลยไปล้มล้ม
โฮมโปหน้าโฮมโปหน้าโฮมโปหน้าโฮมโป
โอเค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 กำลังไปกำลังไป
โปหน้าโฮมโปตรงไอ้วงเขาหน้าโฮมโปตรง
ล้มล้มล้ม
สวยพี่ตุ้ยเล่นนะผมช่วยพี่ได้นะพี่
เล่นไปเล่นไปเล่นไป อย่าแยกกันดิโอเคอย่าแยกกันล้มอีกล้มอีก
รายงานต่อรายงานต่ออยู่ไหนรายงาน
ลงเยอะลงเยอะวงไปวงเขาวงลงไปวงเขาวงลงไปวงเขา
ได้เยอะเยอะเยอะ
เดี๋ยวพี่แยกซ้ายแยกขวาเลยนะ
ล้มอีกล้มอีกค่อยๆตามสวยพี่แสวย
ซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้า เลี้ยวซ้ายเข้าจุดเรา
โอ้โหต่อไปต่อไป
แม็กรายงานให้หน่อยแม็ก
ต่อไปต่อไป
ระวังระวัง
แซนตี้ชอนะ
บูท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 
แซนตี้ชอแซนตี้ชอแซนตี้ชอเนี่ยแซนตี้ชอ
ลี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 พี่ภาษาลีหักขวาไปหักขวาไปหักขวาไปเดี๋ยวที่เหลือผมเองหักขวาเลย
หักขวาหักขวาหักขวา
ใช่ป่ะมันเอใช่ป่ะหน้าเนี่ย
นู่นไม่ใช่ไม่ใช่
ได้หมดได้หมดเก็บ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 มาเก็บมา
รถมันแท็กรถมันแท็ก
แต่เก็บไป
แท็กใช่ป่ะ
แต่
รถมันแท็กรถมันแท็ก